790 791 และ 792 ครับ สวัสดีครับผมนะครับสำหรับห้างทองคิรินวันนี้มีสินค้าพิเศษมานำเสนอครับ ชิ้นแรกก่อนครับแป๊บหนึ่งนะฮะนี่ชิ้นแรกครับ ชิ้นที่ขายดีที่สุดคือตอนนี้ครับ จี้หัวใจนางฟ้าครับ น้ำหนักอยู่ที่ 0.07 ถึง 0.3 กรัม แบบนี้เลยครับ นี่หนึ่งครับ ชิ้นที่2ครับขออนุญาตนำเสนอครับ เป็นจี้น้ำเต้าดักทรัพย์ครับ ดักเงินดักทอง ดักโชค ดักลาภวันนี้ใครที่อยากจะใส่จี้ทองคำแท้ พร้อมแบบรับประกันไม่พอครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนออีกชิ้นงานหนึ่งนะครับ นี่คือปีเสียรับโชครับลาภนะครับจากฮ่องกงนะฮะแบบว่าทองคำแท้ไม่พอมีความหมายและความอุดมสมบูรณ์ในตัวด้วย วันนี้ทั้ง 3 จี้นี้ราคาจะไม่เหมือนกันแต่ทุกจี้ที่คุณเลือกในวันนี้จะแถมสร้อยคอให้อีก 1 เส้นครับ
ว้าว
แบบนี้เลยครับนะครับ ต้องได้ตรงปกแบบนี้พร้อมใบรับประกัน และใครที่รับนะครับที่
จากกรณีดราม่าทองร้านแม่ตั๊กค่ะที่ตอนนี้สังคมให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากเพราะว่ามีผู้เสียหายหลายรายค่ะรวมตัวกันมาเรียกร้องค่ะเกี่ยวกับร้านทองที่ซื้อไปค่ะจากไลฟ์สดของแม่ตั๊กแล้วก็ป๋าเบียร์ซึ่งพอหลายๆคนค่ะเขาซื้อไปเนี่ยเขาก็เอาไปขายเขาหวังว่าจะเอาไปขายเอาไปเก็งกำไรแต่ปรากฏว่าค่ะไม่มีร้านไหนรับซื้อเลยจึงมีการอัดคลิปมาแล้วทำให้เรื่องราวเนี่ยมันแดงจนไปถึงรายการโหนกระแสค่ะและทำให้คุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยนำเสนอเรื่องราวของแม่ตั๊กค่ะมาถึง 7 EP ก็เรียกได้ว่าค่ะแทบจะเป็นมหากาพย์เลยก็ว่าได้ในตอนนี้ค่ะและนอกเหนือจากเรื่องราวของการขายทองค่ะต้องบอกว่ามันลามไปจนถึงเรื่องของการจัดฉากช่วยเหลือผู้คนซึ่งก็ต้องบอกว่าภาพของแม่ตั๊กเนี่ยหลายๆคนก็คงติดตาภาพของการชอบช่วยเหลือผู้คนเป็นคนใจบุญช่วยเหลือคนนู่นนี่นั่นแต่ว่าสุดท้ายแล้วโดนแฉค่ะว่าความจริงแล้วไม่ใช่แบบนั้นค่ะเบื้องหน้าหน้ากล้องเนี่ยมีการช่วยเหลือคนให้เงินเหมานู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายปรากฏว่าหลังกล้องค่ะเป็นอีกแบบหนึ่งดึงเงินกลับคืนหลังจากที่ให้ไปสัญญาอะไรไว้ทำไม่ได้เลยสักอย่างและล่าสุดค่ะทางด้านคุณตั๊ก มยุราได้ออกมาเล่าค่ะว่าคนใกล้ตัวของคุณตั๊กเองก็โดนเข้าให้แล้วค่ะหลังไปซื้อทองร้านดังกล่าวซึ่งงานนี้ค่ะทางด้านคุณตั๊ก มยุราได้โพสต์รูปถ่ายลงในอินสตาแกรมของตัวเองค่ะซึ่งเป็นรูปจี้ไอ้ไข่สีทองและมีการระบุข้อความค่ะว่าแม่บ้านที่บ้านอุตส่าห์ไปซื้อทองกับเขาด้วยจ่ายไป 2,000 บาทได้มาเท่านี้เพ่งมองตั้งนานกว่าจะดูออกว่าคืออะไรเฮ้อหาเรื่องจริงๆซึ่งพอหลายๆคนเห็นค่ะก็ต้องบอกว่าเขาอึ้งมากๆเพราะว่าจี้ไอ้ไข่ทองที่เขาเห็นเนี่ยมันอันเล็กกระจิ๋วเดียวจนแทบจะดูไม่ออกเลยค่ะว่าเป็นอะไรและนอกจากนี้เองคุณตั๊ก มยุราค่ะยังบอกอีกว่าไม่ได้มีแค่นี้นะคะไปผ่อนทองกับเขาอีกร้องไห้ร้องห่มเราต้องใช้แทนให้ส่วนอันนี้ให้ไปขายคืนเขาบอกไม่กล้าและน่าจะมีคนไม่กล้าอีกเยอะเลยโดนแล้วถึงมาเล่าค่ะตั้งแต่ปีที่แล้วในขณะที่ก็มีคนค่ะแนะนำให้แม่บ้านของคุณตั๊กเนี่ยนำไปขายคืนคุณตั๊ก มยุราค่ะก็เข้ามาตอบว่าน่าจะขายได้สัก300 บาทค่ะซึ่งก็มีชาวเน็ตคนหลายๆคนค่ะเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว